กราบสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ บ่ายนี้ไม่มีเวลาลงวิดีโอให้ขอเป็นแบบรูปแบบเสียงนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ นิเคอิบ่ายของวันที่ 15 เราจะให้ทุกคนวิ่งนะคะ 30 วิน 9 8 1 นะคะ รูดให้รูด 3 นะคะ เจาะให้เป็น 38 39 แล้วก็ 31 เลข 3 ตัว 8 9 0 นะคะ ต่อมาจีนบ่ายของวันที่ 15 ให้วิ่ง 4 8 นะคะ วิน 9 0 1 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ เจาะ 2 ตัวให้เป็น 49 40 41 นะคะ รูดให้รูด 4 นะคะทุกคน ฮังเส็งบ่ายของวันที่ 15 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 3 นะคะ และทำการจับมัดวิน 4 5 6 ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะ เลขเจาะให้เป็น 36 34 35 เลข 3 ตัวให้เป็น 265 รูด 3 นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ